นะครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับยุทธภพมหาอาณาจักรโคกุรยอ
หนึ่งร้อยแปดปีก่อนคริสตกาล ได้กำเนิดสงครามครั้งยิ่งใหญ่ ระหว่าง ราชวงศ์ฮั่นแห่งอาณาจักรจีนกับอาณาจักรโบราณนามว่าโคโชซอน สงครามครั้งนี้ อาณาจักรโคโชซอนเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และล่มสลายลงต้องอยู่ภายใต้อำนาจของราชวงศ์ฮั่น ราษฎรของโคโชซอนถูกราชวงศ์ฮั่นกดขี่ข่มเหงอย่างไม่มีที่สิ้นสุด
ยกไปและเดินให้ไวๆเข้า
ขอรับนายท่าน
เจ้านะมาตรงนี้มาเช็ดรองเท้าให้ข้า
เจ้าค่ะนายท่าน
กล้าดียังไงบังอาจมาขโมยข้าวสาร
เพียงเก็บเศษข้าวสารที่ตกที่พื้นเองนะท่าน
เพียงเศษก็ไม่ได้
ข้าผิดไปแล้วอย่าทำร้ายข้าเลย
ชาวโคโชซอน ทนไม่ไหวกับการถูกกดขี่ต่างพากันอพยพหลบหนีมาสวามิภักดิ์กับองค์ชายแฮโมซูและองค์ชายคึมวาผู้นำแห่งแคว้นคูยอสองบุรุษผู้มีจิตใจเมตตาและความมุ่งมั่นกล้าหาญ ทั้งสองเห็นชอบตรงกันอยากให้แผ่นดินสงบสุขจึงวางแผนร่วมกันหวังโค่นอำนาจของราชวงศ์ฮั่น
พวกทหารฮั่นนับวันช่างร้ายกาจมากขึ้นยิ่งนัก แม้แต่ชาวบ้านที่ไม่มีแรงต่อสู้ก็ยังไม่เว้น ถ้าปล่อยไว้ราษฎรคงจะเป็นทุกข์หนักกว่าเดิมเป็นแน่
จริงท่านพี่ หากเราไม่ทำการอันใดชะตากรรมของโคโชซอนอาจต้องตกอยู่ในน้ำมือของพวกมันทั้งหมด
ถึงเวลาที่จะต้องจัดการกับพวกมันให้สาสม ข้าจะเร่งให้ทหารเตรียมยุทธภัณฑ์ทั้งหมดให้พร้อมออกศึกในครั้งนี้
ทหารของเราต่างพร้อมรบ ตัวข้าเองก็ไม่ได้กลัวสิ่งใดอีกต่อไปแล้วท่านพี่
ศึกครั้งนี้ช่างเสี่ยงชีวิตยิ่งนัก เจ้าจงจำไว้ว่าหากเกิดสิ่งใดขึ้นต่อจากนี้ ข้าขอสาบานต่อหน้าฟ้าดินว่าข้าทั้งสองจะเป็นพี่น้องร่วมตายแทนกันได้ มิว่าจะพบกี่ศึก กี่ครา จะขอเคียงบ่าเคียงไหล่ปกป้องดินแดนนี้ตลอดไป
และแล้วศึกระหว่างสองดินแดนก็เริ่มต้นขึ้น แต่ด้วยกองทัพทหารฮั่นนั้นแกร่งกล้าจึงมิอาจต่อกรได้สำเร็จ
กำวาระวัง อ้า ท่านพี่ ดา สถานการณ์อันตรายต่อพระองค์ รีบถอยหนีก่อนขอรับ
แฮโมซูที่ได้ออกตัวปกป้ององค์ชายกึมวาจนบาดเจ็บสาหัส ได้ถูกนำตัวไปทิ้งไว้ข้างทาง จากศึกครั้งนี้ทำให้เจ้าเมืองแห่งราชวงศ์ฮั่นไม่พอใจเป็นอย่างมาก องค์ชายแฮโมซูถูกเหมาหัวว่าเป็นปรปักษ์ที่ชักนำให้องค์ชายกึมวาและชาวบ้านแข็งข้อ และประกาศตามล่าทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับองค์ชายแฮโมซูมารับโทษให้หมด เช้าวันรุ่งขึ้นร่างหมดสติของแฮโมซูได้ถูกพบโดยคุณหนูยูฮวาธิดาโฉมงามของหัวหน้าเผ่าฮาแบยูฮวาเห็นแฮโมซูได้รับบาดเจ็บจึงได้ให้คนงานนำตัวของแฮโมซูไปรักษายังเรือนหมอของตน
ข้ามาอยู่ที่นี่ได้อย่างไร
ท่านอย่าเพิ่งขยับตัว แผลยังไม่สมานดี ข้าไปพบท่านหมดสติอยู่ ก็เลยรีบให้คนพามารักษา
ข้าขอบใจท่านมาก ถ้าไม่ได้ท่าน ข้าคงไม่มีชีวิตรอด เออ ว่าแต่ท่านเป็นใครกัน ข้ายังไม่ได้รู้จักชื่อท่านเลย
ข้าชื่อยูฮาวา แล้วท่านล่ะ เป็นมาในสภาพนี้ได้อย่างไร
ข้าเฮโมซูจากเผ่าภูยอ ข้าได้ออกปะทะศึกกับพวกทหารฮั่นจนพลาดท่าถูกโจมตีเข้า
ข้าไม่เคยพบผู้ใดที่กล้าจะต่อกรกับอำนาจของชาวฮั่นเหมือนท่านมาก่อน ถึงข้าจะเป็นแค่สตรี แต่สิ่งที่ชาวฮั่นปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรม มันฝังอยู่ในจิตใจของข้าไม่ต่างจากคนอื่นๆ ข้าเห็นท่านสู้จนยอมแลกชีวิตของตนเองได้ ข้ารู้สึกนับถือหัวใจของท่านยิ่งนัก
ข้าก็แค่คนธรรมดาคนหนึ่งที่ยอมแลกชีวิตเพื่อปกป้องแผ่นดิน ต่อให้ต้องมีดาบแค่เล่มเดียว ข้าก็จะสู้จนตัวตาย
ความรักของยูฮวาและแฮโมซูได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ทั้งสองตกลงที่จะใช้ชีวิตร่วมกันไม่นานยูฮวาก็ตั้งครรภ์และให้กำเนิดบุตรชายรูปงาม ดุจเทพลงมาจุติยังดินแดนแห่งนี้ แต่ความสุขมักแฝงไว้ด้วยหยาดน้ำตา ขณะที่องค์ชายแฮโมซูกำลังเดินทางกลับมาหายูฮวา ได้ถูกธนูลอบสังหารจากทหารฮั่นตามคำสั่งที่เขานั้นถูกหมายหัวมาโดยตลอด
ยูฮาวาของข้า
ท่านพี่ ท่านเป็นอะไร
ขอข้าดูหน้าลูกหน่อย
ใครทำกับท่านพี่เช่นนี้
ข้า ดูแลเจ้าและลูกได้เพียงเท่านี้ ข้าฝากเจ้า เลี้ยงดูลูกของเราให้เติบใหญ่ และเป็นคนดี เจ้าทำได้หรือไม่
ข้าทำได้ ขอให้ท่านพี่อย่าห่วง ท่านพี่หลับให้สบายนะ ข้าจะอยู่ตรงนี้ไม่ไปไหน
ลาก่อน ยูฮาวาที่รัก ของข้า
องค์ชายกึมวา บัดนี้ได้ขึ้นราชาภิเษกเป็นพระราชาแล้ว และได้รู้ข่าวการจากไปขององค์ชายแฮโมซู จึงได้เดินทางไปรับยูฮวาเข้าวัง โดยแต่งตั้งให้เป็นพระสนมของตน และนำลูกของนางมาเลี้ยงดู โดยให้มีนามว่า จูมง
ข้าขอสาบานกับสวงสวรรค์ว่าตราบใดที่ข้ายังมีชีวิตอยู่ จะไม่มีใครสามารถทำร้ายเด็กคนนี้ได้ถึงแม้ว่าเทพเจ้าองค์ใดจะใช้กำลังเพื่อทำร้ายเด็กคนนี้ข้าก็จะขอสู้กับเทพองค์นั้นตามที่ท่านพี่แฮโมซูจะทำแต่ข้าจะทำให้เด็กคนนี้กลายเป็นวีรบุรุษผู้ยิ่งใหญ่
องค์ชายจูมงเติบใหญ่ขึ้นท่ามกลางความรักและการเลี้ยงดูอย่างดีจากพระสนมยูฮวาและพระราชากึมวา พระองค์ได้สอนศาสตร์การต่อสู้และการใช้อาวุธต่างๆแก่องค์ชายจูมงตั้งแต่ยังเด็ก และสิ่งที่ดูจะเป็นที่ชื่นชอบและถนัดที่สุดขององค์ชายจูมงจนเป็นที่น่าจับตามองของคนในราชสำนักก็คือการยิงธนู
จงจำไว้ว่าแม้ธนูลูกแรกยังไม่ถึงเป้าหมายก็สามารถยิงลูกต่อไปได้ อย่ากลัวที่จะพลาดพลั้งหรือล้มเหลว ผู้ที่พ่ายแพ้คือผู้ที่ล้มลงคราวใดก็หยุดลงเพียงนั้น
พะยะค่ะท่านอา
เจ้า จงมาเป็นคู่ประลองดาบกับหลานข้า เก่งมากหลานอา
เก่งมากลูกแม่
ฟ้าข้ามตะวันผ่าน จูมงบุรุษรูปงามมากด้วยศิลปวิทยาและกลยุทธศาสตร์ พร้อมสู่ผู้นำแห่งการออกศึก ได้กราบทูลต่อพระราชากึมวาถึงความตั้งใจของตน
บัดนี้นี่เป็นเวลาอันเหมาะสมแล้วแก่การขยายอิทธิพลสู่ดินแดนเผ่าต่างๆ เพื่อสร้างพันธมิตรในการต่อกรกับราชวงศ์ฮั่นที่กดขี่ข่มเหงและใช้กำลังทำร้ายชาวบ้านมาอย่างยาวนาน
ข้าเห็นความตั้งใจอันแน่วแน่ของเจ้า ก็อดนึกถึงพ่อของเจ้าไม่ได้ ข้าทั้งสองฝ่าฟันแลกเลือดเนื้อกันมาโดยตลอด แต่ก็ไม่สามารถล้มอำนาจแห่งราชวงศ์ฮั่นลงได้ แผนรวบรวมดินแดนของเจ้าคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุด ที่จะเปลี่ยนสภาวะความทุกข์แห่งดินแดนนี้ให้กลายเป็นความมั่นคงอีกครั้ง
ข้าพร้อมทำศึกทันทีหากท่านอาทรงอนุญาต
แต่ข้าเคยสัญญากับตัวเองไว้ ว่าจะดูแลและปกป้องเจ้าให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง
อย่ากังวลไปเลยท่านอา จงเชื่อมั่นในตัวท่านที่สั่งสอนข้ามา และจงเชื่อมั่นในความตั้งใจของตัวข้าด้วยเถิด
เมื่อเจ้าขอเช่นนี้ เจ้าก็จงไปทำตามความตั้งใจของเจ้าให้สำเร็จ
และแล้วแผนการล้างระบอบฮั่นก็ได้เริ่มต้นขึ้น จูมงนำทหารฝีมือดีเข้าซุ่มโจมตีชาวฮั่นทำทหารฮั่นถูกเผาวอดวาย เหตุการณ์ดูจะดำเนินไปได้ด้วยดี แต่แล้วเหตุไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จูมงถูกผู้นำทหารฮั่นฟันเข้าหลังอย่างไม่ทันระวังตัว
ข้าแหละเจ้าไม่รอดแน่
ในระหว่างที่จูมงบาดเจ็บสาหัส เขาคิดว่าตนเองคงไม่รอด แต่แล้วเสียงของพระสนมยูฮวาก็ดังขึ้นในหัว
รู้ไหมพ่อของเจ้าเป็นคนที่กล้าหาญมากนะ เขาเคยพูดกับแม่ว่า เพื่อปกป้องแผ่นดิน ต่อให้ต้องมีดาบแค่เล่มเดียว ก็จะสู้จนตัวตาย
ข้าจะไม่มีวันยอมแพ้เด็ดขาด
เออ
สามปีผ่านไป องค์ชายจูบงได้รวบรวมแผ่นดินทั้งหมดเข้าด้วยกันเป็นประเทศใหม่ตามอุดมการณ์ที่เคยเป็นของแฮโมซูพ่อของตน โดยได้ตั้งชื่อว่าอาณาจักรโคกูรยอแปลว่าประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกและได้ราชาภิเษกตนเองสู่ปฐมกษัตริย์แห่งโคกูรยอนับตั้งแต่นั้นมา
ข้าจะปกครองและดูแลคนที่ข้ารักรวมถึงดินแดนแห่งนี้ไปจนตัวตาย ไม่ว่าศัตรูจากเขตแคว้นแดนใด ข้าจะสลายมันลงให้หมดสิ้น
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับยุทธภพมหาอาณาจักรโคกุรยอ ยิ่งใหญ่และสุดวิจิตราเลยใช่ไหมครับนะฮะโอเคครับโอกาสนี้มาถึงแล้วครับสำหรับลูกค้าทุกท่านครับ สามารถลุกขึ้นมา